แล้วท่านก็บอกว่าดูกระภิกษุทั้งหลายส่วนบุคคลผู้ปรารภความเพียรเห็นไหม ผู้สงัดจากธรรม อันเป็นบาปอกุศลย่อมอยู่เป็นสุข ย่อมยังประโยชน์ของตนอันใหญ่ให้บริบูรณ์ได้ ท่านก็บอกว่ามีแต่คนขยันเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้ ได้เป็นสุข แต่บางทีเนี่ยอย่างพวกเราทำงานหนักหน่อยทำงานมากหน่อยบางที มองซ้ายมองขวา ว่าอ้างว้างเหลือเกิน เริ่มยังไงละ เริ่มเป็นทุกข์ ใช่ไหมเริ่มเป็นทุกข์เพราะรู้สึกเอ๊ะทำไมปล่อยให้เราทำอยู่คนเดียว ทำไมไม่มีใครมาช่วยเราเลย นี่ชักคิดไม่เหมือนแล้วนะ พุทธเจ้าตรัสว่าคนที่ขยันอยู่บ่อยๆเนี่ยปรารภความเพียรเนี่ยคือขยันอยู่เรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ขยันใหม่อีกเดี๋ยวก็ขยันใหม่อีกปรารภเนี่ยแปลว่าเริ่มทำอีกแล้วเดี๋ยวเริ่มทำอีกแล้วก็คือขยันอยู่เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นคนที่ขยันทำอยู่เรื่อยๆเนี่ย นะเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ทำแล้วก็ทำสิ่งที่เนี่ยธรรมะที่ดีๆด้วยไม่ใช่ธรรมะที่เป็นบาปที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นใครที่ขยันทำดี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  เนี่ยบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าจริงๆแล้วเป็นสุข ยิ่งคราวนี้ทำอยู่คนเดียวโอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลย โอ้โหยิ่งเป็นไงสุขเละเลยอะ <laughs> รับเละเลย <laughs> สุขเละเลยรับรองได้ แต่ส่วนใหญ่ใช่ไหมนี่เนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว ทุกอริยสัจไม่รู้กันง่ายๆนะ ถึงบอก พอเวลาเราทำอะไรอยู่คนเดียวทำหนักๆเนี่ย รู้สึกเพื่อนไม่มาเนี่ยเราเริ่มทุกข์เห็นไหม แล้วก็มีความรู้สึกว่าแหมเมื่อไหร่ใครจะมาช่วยโอ้โหหวังว่าอย่างนั้นหวังว่าอย่างนี้ เริ่มคิดไปอีกแล้ว แต่เห็นไหมถ้าใครเข้าใจสัจธรรมเนี่ย ใครเข้าใจความเป็นจริงนะโดยสัจจะจริงๆนะ โอ้โหยิ่งมีความสุขเลยไม่มีใครมาแบ่งบุญเลย ไม่มีใครมาแย่งบุญจากเราเลยเราทำอยู่คนเดียว นะทำหน้าดำหน้าแดงอยู่คนเดียว <laughs> ไม่มีใครมาแบ่งเลยนี่แทนที่จะโกรธนะแต่ก่อนเนี่ยหน้าดำหน้าแดงนี่โกรธ แต่เดี๋ยวนี้โอ้ไม่เลยมีความสุข ทำคนเดียว มีความสุขเลย ส่วนยิ่งมีคนมาช่วยเอาก็ยิ่งดีสิ ไม่ใช่คราวนี้เลยหวงนะ <laughs> ไม่อย่าตรงไปอีกมุมนึงนะคราวนี้หวงนะทำอยู่คนเดียวนะ ไม่ยอมให้ใครมาแบ่งบุญบ้างเลย อย่างนี้ซวยเลยนะอย่างนี้กลายเป็นขี้โลภนะ กลายเป็นคนหอบหวงเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจธรรมะอันนี้ด้วย เสร็จแล้วพระเจ้าท่านก็ตรัสต่ออีกว่าเนี่ย ดูกระภิกษุทั้งหลายการบรรลุธรรมอันเลิศด้วยธรรมอันเลวย่อม มีไม่ได้ ดูนะ การบรรลุธรรมอันเลิศ ด้วยธรรมอันเลว ย่อม เป็นไปไม่ได้พูดง่ายๆหมายความว่า คำว่าบรรลุเนี่ยหมายถึงว่าหลุดพ้นจากทุกข์ก็แล้วกันเอาง่ายๆ การที่จะหลุดพ้นทุกข์ โดยที่ใช้ กิเลสเนี่ย ธรรมะอันเลวเนี่ย ก็คือใช้กิเลสใครจะพ้นทุกข์โดยแม้ได้กิเลสสมใจได้สมใจกิเลส แล้ว บอกว่าอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะเป็นสุข พระเจ้าบอกอย่างนั้นนะเป็นไปไม่ได้ แล้วจริงๆคนนั้นไม่ได้พ้นทุกข์จริงด้วย ใช่ไหม บอกว่าเราจะพ้นทุกข์โดยที่เราจะได้ความสุขโดยที่สมมติอยากได้อะไรแล้วต้องให้ได้สมใจอย่างนี้แล้ว ถึงจะพ้นทุกข์ ไม่ใช่ พระเจ้าก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้การที่เราจะบรรลุอะไรด้วยสิ่งดีสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เราจะพ้นทุกข์โดยสัจธรรมจริงๆแล้วเนี่ยต้องพ้นทุกข์ได้โดย ยังไง โดยต้องเอากิเลสนี่ออกไปให้ได้ต่างหากล่ะ เพราะที่เราทุกข์จริงๆเนี่ยโดยอริยสัจบอกแล้ว เพราะกิเลสทำให้เราทุกข์ ทุกข์จริงๆอยู่ที่กิเลสตัวนี้ เมื่อวานมีคนโทรมาคุยด้วย ก็กำลังทุกข์ ที่บ้านโดน ขโมยขึ้นนะยกทีวียกอะไรต่ออะไรไป ก็พูดง่ายๆว่าก็เสียทรัพย์ไปเป็นแสน เสร็จแล้วปรากฏว่าเอาโดนยกเข้าไปไม่นาน ปรากฏว่า มีลูกสุนัขตัวหนึ่งอุตส่าห์เอามาเลี้ยงไว้อย่างดีเลย ปรากฏว่าไม่รู้ช็อกเพราะว่าไอ้ขโมยมันมาขึ้นหรือเปล่า เสร็จยังไม่ได้ตายทีเดียวนะพอขโมยมันขนไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกไม่กี่วันต่อมาปรากฏว่ามันตาย โอ้เจ้าของก็เลย ทุกข์ใหญ่เลยเพราะ ทรัพย์สินก็โดนหายไปแล้ว แล้วก็ มีหมาเป็นเพื่อนเนี่ย อุตส่าห์มาเลี้ยงหมาเป็นเพื่อน ปรากฏว่าก็ตายไปอีก นางก็ทุกข์ก็ไม่รู้จะยังไงก็เลยเอาโทรมา ถามว่าจะ คลายจิตคลายใจยังไงจะแก้ยังไง อาตมาก็เลยค่อยๆพูดไอ้นู่นพูดไอ้นี่มาก็พูดเยอะอยู่ จนกระทั่งมาสรุป บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาทุกข์ตอนเนี้ย ไม่ใช่ทุกข์เพราะขโมยขึ้นบ้านหรอก ไม่ใช่ทุกข์เพราะสุนัขตายหรอก แต่จริงๆที่เขาทุกข์เนี่ยเพราะ เอาละนะอาตมาเริ่มจะพูด สัจธรรมให้เขาฟัง อาตมาถามเขาใหม่ก่อนว่า ถ้าของนั้นน่ะสมมุติเกิดมายกทีวีไปเนี่ยนะ ไอทีวีเครื่องนี้สมมุติว่าเราไม่ค่อยชอบมันแหละ อยากจะซื้อใหม่อยู่แล้ว ปรากฏว่าขโมยมายกเอาไปซะ บางทีเป็นยังไง โอ้โหดีใจเลยแหมมาช่วยยกไปโอ้ยเราไม่ต้องยกไปเอง ใช่ไหมจะดีใจเลยใช่ไหม อ้าว แล้วเสร็จแล้วนี้อ้าวสมมติว่าหมาเนี่ยหมาตัวเนี้ย เกิดเนี่ยเอามาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมาโอ้โห เกิดไม่ค่อยชอบใจไม่ค่อยถูกใจ ก็แต่ว่าเอามาแล้วก็ต้องจำใจเลี้ยงมันไปเลี้ยงมันไปแต่จริงๆแหมทั้งดื้อทั้งซนบางทีทั้งไม่ค่อยเชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าถ้าเกิดอย่างนี้นะ แล้วมันตายไปถามหน่อยคุณจะทุกข์ไหม ไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่อ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมายกตัวอย่างนี้เขาฟังเพราะอาตมาบอกว่าเพราะที่คุณทุกข์จริงๆเนี่ย เพราะอะไร เอาถามคนในที่นี้ ตอนนี้พอจะสรุปได้ไหมว่าทุกข์จริงๆเพราะอะไร เพราะข้าวของที่หายไปเหรอหรือว่าเพราะสุนัขตาย ทุกข์จริงๆเพราะอะไร ใช่ สอบผ่าน เพราะ ความรักความผูกพัน ถึงบอกถ้าของนั้นน่ะ ถ้าเรา ไม่ไปรักไม่ไปผูกพันอะไรกับมันมากใช่ไหม มันจะสูญเสียไปบ้างหักพังไปบ้างหายไปบ้างคุณไม่ทุกข์เท่าไหร่หรอกเผลอๆบอกแล้วดีใจซะด้วยซ้ำไป เหมือนคนเนี่ยจริงๆคนก็ตายอยู่ทุกวันสัตว์มันก็มีตายอยู่ทุกวันนั่นแหละ คุณทุกข์บ้างหรือเปล่าอ่ะ หมูตายเนี่ยโอ้โหคนฆ่ากินวันละตั้งกี่ตัว ไก่ตายอย่างเงี้ย หรือสุนัข สกลนครเขาฆ่าตายเขาฆ่าขายตลาดทุกวัน คุณไม่เห็นไปทุกข์อะไรกับเขาเลย เพราะเราไม่คุ้นเคยเราไม่รู้จักเราไม่ได้ไปผูกพันอะไรคุณก็ไม่ทุกข์อะไร เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราค่อยๆเจาะลึกเข้าไปเนี่ยเราถึงจะเห็นว่าทุกข์จริงๆเนี่ย มันทุกข์เพราะความรักความผูกพันที่เราไปมี ยิ่งหอบหวง ยิ่งยึดมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้นแหละ แต่ถ้าสิ่งนั้นคุณไม่ยึดคุณไม่ไป ผูกพันคุณไม่ไปหอบหวงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรแล้วคุณไม่ทุกข์อะไรสักเท่าไหร่หรอก บอกแล้วบางทีดีใจด้วยซ้ำไปเดี๋ยวดีจะได้ของใหม่ อาตมาก็ไม่ได้ทุกข์อะไรเลยตอนนั้นก็โดนยกเขาเหมือนกัน นะที่กุฏเนี่ย พักอยู่ที่กุฏเนี่ยโดนยกเขาเหมือนกัน ไม่รู้ใครมายกเขา แม่ เอามีดโกนไปหมดเลย <laughs> มีดโกนไฟฉายอะไรเอาไปหมดเลยโดนยกเขา ไม่ทุกข์อะไร ไม่ได้ไปรักไม่ได้ไปหอบหวงอะไรก็มีก็ใช้ ก็ไม่มีก็เอ้าไม่มีก็นึกอยู่ดีเหมือนกันได้ของใหม่ <laughs> ก็บอกโยมเขาโยมก็เอามาให้ใหม่ ก็ไม่ทุกข์หรอก จะไปทุกข์อะไรถึงบอกว่ามันอยู่ที่ตัวเราอ่ะ เพราะฉะนั้นใครเนี่ยไม่อยากไปทุกข์อะไรมาก คุณอย่าไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรมากนัก แม้แต่ตัวตนร่างกายเราเนี่ย คุณอย่าไปเป็นเจ้าของมากนะ บางคนแหมรักเผ้ารักผมเหลือเกินแหมต้องสระต้องเซ็ตต้องหวีต้องอะไรนะ ผมงอกไปสักเส้นผมร่วงไปสักหน่อยรู้สึกอุ้ยทุกข์จังเลย นะอย่าให้มัน มากรักหอบหวงอะไรเกินไป บางคนไม่ต้องอะไรอะเสื้อผ้าเนี่ยบางทีเห็นไหมมันจะมีตัวเก่งเราอยู่อะ แหมไอ้ตัวเก่งนี่เนี่ยรู้สึกโอ้โห เนี่ยต้องใส่เป็นประจำ วันไหนใครเกิด เอาไป ไหนหรือใครมาทำอะไร รุนแรงๆกับไอ้ชุดเก่งเราหน่อยนี่แหมไม่ยอมแล้ว ไม่ชอบใจ นะ อ้าว แหมเดี๋ยวขยายความมากไปเดี๋ยวไม่จบ เอาก็คงพอเข้าใจนะเนี่ยพระเจ้าท่านก็เลยบอกว่าการบรรลุธรรมอันเลิศด้วยธรรมอันเลว ย่อมมีไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเห็นไหม ใครอยากจะพ้นทุกข์จริงๆ ต้องรู้ธรรมะ ชั้นเลิศชั้นสูงหรือชั้นลึกซึ้ง ไปรู้แบบตื้นๆนะคุณไม่สามารถไอ้นั่นได้หรอก เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้พัฒนาต้องรู้ให้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆเราก็จะพ้นทุกข์มากขึ้นมากขึ้น เสร็จแล้วก็อะไร แต่ว่าการบรรลุธรรมอันเลิศ ย่อมมีได้ด้วยธรรมอันเลิศ นี่ยืนยันว่าถ้าเราอยากจะได้อะไรดีๆเนี่ย มันต้องดีๆมาด้วยเหมือนกับคนอยากจะได้บุญ คนอยากจะได้บุญเนี่ยแต่ไปทำบาปมาเพื่อที่จะให้ได้บุญเนี่ย ไม่มีได้บุญหรอกได้บาป เหมือนกับอาตมาเคยยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าไปจี้ไปปล้นเข้ามาหรือไปทุจริตคอร์รัปชันเข้ามา ได้เงินทองมา เสร็จแล้วเอาเงินทองทั้งหมดเลยนะ เอามาทำบุญเลย ถามว่าคนนั้นได้บุญไหม ถามว่าคนนั้นได้บุญไหม ไม่ได้บุญจะได้บุญได้ยังไงเราก็ได้บาปสิ เพียงแต่ว่าอะไร เพียงแต่ว่าบาปก็เบาลงหน่อยเพราะ ไอ้เงินที่ไปทุจริตมาแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เอามาใช้ตัวเองนะเอามาเสียสละเอามาทำดีซะ ก็บาปก็เบาลงหน่อย ไม่ต้องโดนบาปหนักนัก แต่ยังไม่ได้บุญ เพราะอะไรเพราะเงินที่ได้มาของใคร มันไม่ใช่ของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เขาเอาเงินมาทำบุญนี่ เอา บุญมันก็ต้องเป็นของเจ้าของเงินสิถ้าพูดถึงตัวเงินใช่ไหม เพราะฉะนั้น เจ้าของเงินต่างหากแหละที่เขาได้บุญ แต่ไอ้เจ้าของเงินอาจจะนั่งขี้มูกโป่งอยู่นะร้องไห้โดนโกงโดนขโมยไปนะ อาจจะไม่รู้ตัวนะ ถึงบอกว่าถ้าคนนั้นเข้าใจเห็นไหมบอกแล้ว ไม่รักไม่หอบหวงอะไรนะก็ไหนๆมันเสียไปแล้วหายไปแล้วก็ถือว่าทำบุญ คนนั้นก็จะไม่ทุกข์อะไรมากเห็นไหมล่ะ ถ้าเข้าใจสัจธรรมนะ เสร็จแล้วคราวนี้ ไอ้นี่ไปขโมยเข้ามาไอ้เงินทองเนี่ย ไปขโมยเข้ามาก็บอกว่าของคนอื่นเขาเอามาทำยังไงมันก็ของคนอื่นเขาอยู่ดีอ่ะไม่ใช่ของตัวเองเลย เพราะวัตถุทานอันนี้ คนนี้ไม่ได้บุญ เพราะวัตถุเป็นของคนอื่นอยู่แล้วไม่ใช่ของเจ้าตัวเอง เสร็จแล้วตอนนี้ดีหน่อยตรง พอไปทำบาปมาแล้วเนี่ยไปทุจริต ไปโกงเข้ามาแล้ว ถ้าสำนึกขึ้นมาคราวนี้สำนึกบาป เราไปทุจริตมานะ งั้นอย่าเอามาใช้เลย ใช้ด้วยตัวเองเนี่ย เอาไป เสียสละเอาไปทำบุญทำทานให้คนอื่นดีกว่า สำนึกบาปอย่างนี้ได้ แล้วก็มาแก้คืนเนี่ย พยายามจะมาแก้คืนเพราะฉะนั้นมาแก้บาปของตัวเองนั่นแหละ ที่จริงๆไปขโมยเข้ามาแล้ว ซึ่งจริงๆที่ถูกต้องต้องไปคืนเจ้าของเก่าเขาถูกต้องไหม อ้าว แต่นี่ไม่ได้ไปคืนเจ้าของเก่าเขาเจ้าของเก่าเขาทุกข์เขา ร้องห่มร้องไห้เขาเสียใจเขาอะไรไปแล้วนะเนี่ย อ้าวอาตมาถึงบอกจะไปได้บุญยังไงเนี่ย โอ้ไปก่อเวรกับใครต่อใครเขาอีกตั้งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เอามาทำบุญทำทานซะเอามาบริจาคซะ ก็จะได้เบาๆเวรลงหน่อยนี่ <laughs> จะได้ไม่ไปเวลาวิบากกรรมมาเล่นงานจะได้ไม่ต้องหนักนัก อันเนี้ย มันบรรเทาลงบ้างเท่านั้นเอง นะอันเนี้ยเพราะฉะนั้น เราอยากจะพ้นทุกข์แล้วเราอยากจะได้บุญจริงๆ ต้องได้มาบริสุทธิ์ด้วย พระเจ้าถึงบอกวัตถุทาน วัตถุที่เรา ได้มาเนี่ยก็ต้องบริสุทธิ์ เราถึงทำไปแล้วเนี่ย บุญถึงจะเป็นของเราจริงๆนะต้องได้มาโดย หน้าที่การงานได้โดย อะไรไม่ได้ไปเอารัดเอาเปรียบใครเข้ามา เราแลกเปลี่ยนด้วยเรี่ยวแรงหรือว่าด้วยการซื้อขายด้วยอะไรก็แล้วแต่ ที่ พอเหมาะพอสมกับความเป็นจริงแล้ว แล้วเราก็เอาเงินนั้นมาทำบุญทำทานอย่างนี้คนนั้นก็ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การบรรลุธรรมอันเลิศย่อมมีได้ด้วยธรรมอันเลิศเท่านั้นแหละ อย่างอื่นไม่มี อดูกระภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้ผ่องใส ควรดื่ม เพราะพระศาสดาอยู่พร้อมหน้าแล้ว คือยังถ้าพุทธเจ้ายังอยู่เนี่ย ใช่ไหมเอารีบๆซะรีบๆมาเอาไปซะ รีบๆขวนขวาย รีบๆประพฤติปฏิบัติสงสัยอะไรยังไงรีบถาม เพราะ ถ้าปรินิพพานไปแล้วไปถามใครที่ไหนอีกอ่ะ ก็ไม่มีใครให้ถามแล้ว รีบปฏิบัติซะ เพราะเหตุฉะนี้แหละภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง อะไรที่ยังไม่ได้ กิเลสตัวไหนที่เรายังจัดการไม่ได้รีบทำซะ เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยัง ไม่ได้ทำให้แจ้ง นะอันนี้พุทธเจ้าท่านก็บอกอะไรอ่ะที่ยังสอบไม่ผ่านอ่ะ ชั้นไหนข้อสอบไหนบ้างที่ยังสอบไม่ผ่านรีบสอบไวๆ เรื่องกินอยู่หลับนอน เป็นยังไงบ้าง เรื่องกินเป็นยังไงตอนนี้กินมื้อเดียวหรือกินให้น้อยมื้อลงหรือลด เรื่องรสชาติในการกินลงบ้างแล้วหรือยัง เรื่องนอนเป็นยังไง นอนสักกี่ชั่วโมงทุกวันนี้ แล้วตอนกลางวันเนี่ยง่วงเหงาหาวนอนหรือเปล่ามีใช้วิธีไหนแก้บ้างเพื่อให้ตื่น ทำแล้วหรือยังเนี่ย ทำที่ยังไม่ได้บรรลุเนี่ยเราพยายามทำหรือยัง เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า บรรพชาของเราทั้งหลายนี้จะไม่ต่ำทราม ดูนะคือไม่ต่ำทรามหมายถึงว่า มีแต่รุ่งเรือง มีแต่พัฒนามีแต่เจริญขึ้น นะการบวชเนี่ยบวชนี่คือปปชะ ก็คือการที่เรามาลดละกิเลสนั่นเองก็คือการบวช นะไม่ต่ำทรามไม่เป็นหมัน ไม่เป็นหมันหมายถึงว่า ใครปฏิบัติจะถือศีลข้อเดียวก็ตาม มีตบะธรรมข้อเดียวก็ตาม หรือว่าตั้งสัจจะอะไรที่เป็นกุศลเนี่ยอย่างเดียวก็ตาม ไม่มีว่า ไม่ได้อะไรเลยไม่มี ต้องได้ นี่คือความหมายว่าไม่เป็นหมันคือต้องได้มรรคผลแน่นอน แต่เราถือศีลข้อเดียวคุณก็ได้มรรคผลแค่ข้อเดียวแหละ <laughs> เอ้า คุณถือให้ได้5ข้อคุณก็ได้มรรคผล5ข้อ นะอันนี้ถือบอกว่าไม่เป็นหมันมีผล มีกำไร มีกำไรนี่คือกำไรอาริยะ นะไม่ใช่กำไร แบบโลกโลกนะไม่ใช่โลกิยะ พวกเราบริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานะ เภสัชบริขารของชนเหล่าใด สักการะเหล่านั้นของชนเหล่านั้น จักมีผลมากมีอานิสงส์มาก คือพระเจ้าบอกว่า คือถ้ามาบวชแล้วคือเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย คนเขาก็ให้ข้าวของเนี่ยให้ที่พักให้ที่อยู่อาศัย นะให้อาหารการกินอะไรต่างๆคนต่างๆเหล่านั้นน่ะเขามากราบไหว้เขามาเคารพเขามาให้ของอะไรต่างๆเขาเนี่ยจะ ได้บุญได้กุศลจากการที่เราเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขึ้นมานี่แหละ เพราะเราลดกิเลสได้นี่แหละจะเป็นผลบุญผลประโยชน์สำหรับคนอื่นด้วยแล้วก็ตัวเราด้วย นะเพราะเราทั้งหลายนะ ดังนี้ดูกระภิกษุทั้งหลายอันบุคคลผู้เล็งเห็นประโยชน์ตน สมควรแท้เพื่อยังกิจให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท หรือบุคคลผู้เห็นประโยชน์ผู้อื่น สมควรแท้เพื่อยังกิจให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ก็หรือ บุคคลผู้มองเห็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายสมควรแท้จริง เพื่อยังกิจให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทดังนี้ บางทีอ่านไปอ่านมาก็เมาๆได้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้สรุปง่ายๆพระเจ้าท่านบอกว่า <coughs> ท่านตรัสว่า คือคนเราเนี่ยเรามีชีวิตอยู่ในแต่ละวันเราประพฤติปฏิบัติไปเนี่ย ไม่ควรประมาท คำว่าประมาทก็คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แล้วกัน นะ ผ่อนไปก่อนผลัดวันไปก่อน หรือบางทีก็ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตั้งตบะก็ได้เดี๋ยวค่อยถือศีลก็ได้เดี๋ยวค่อย อดค่อยงดหรือเดี๋ยวค่อยสู้กับกิเลสตัวนั้นตัวนี้ก็ได้ คือส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะผ่อนอย่างเงี้ยคือยอมกิเลสอยู่เรื่อยยอมกิเลสอยู่เรื่อย เพราะฉะนั้นใครประมาทอยู่อย่างเงี้ย คนนั้นจะไม่ได้ประโยชน์ทั้งตัวเอง แล้วในที่สุดประโยชน์ของคนอื่นก็จะไม่ได้ด้วย เพราะคนที่ยิ่งมีกิเลสเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ยิ่งเห็นแก่ตัว ฉะนั้นคนเห็นแก่ตัวคืออะไร คือคนชั่วโดยอัตโนมัติ <laughs> เพราะฉะนั้น ไม่มีทางอื่นเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ประมาทเนี่ยก็คือ ต้องเลิกเห็นแก่ตัว อันนี้พูดง่ายๆที่สุด เพราะพยายาม ทุกขณะจิตพยายามระลึกบางทีเนี่ยเกิดขี้เกียจไปบ้าง เกิดบางทีอยากจะสะใจสมใจกิเลสแล้วบ้างเนี่ยถ้ามีสติเตือนขึ้นมาคำที่พ่อท่านสอนไว้เนี่ยเฮ้ยตอนนี้เห็นแก่ตัวป่ะเนี่ย ระวังนะระวังนะ ตอนนี้มันอัตโนมัติแล้วนะเนี่ย <laughs> ชั่วมันมาแล้วนะชั่วมันมาแล้วนะ คือถ้าอย่างเงี้ยเรามีสติคอยเตือนแล้วเอ้ยพอรู้ตัวอย่างนี้บางทีมันจะรีบไง รีบลุกขึ้นมาสู้ นะบางทีเนี่ยง่วงง่วงง่วงก็ค่อยลงค่อยลงค่อยลงหัวจะติดพื้นอยู่แล้ว บางทีก็ได้สติขึ้นมา รีบ ลุกขึ้นเลยกวีกวาดขึ้นมา ช่วยได้ ถ้าใครมีสติแล้วคอยใช้สิ่งเหล่านี้เตือนตัวเราอยู่ นะอ้าววันนี้ก็เอา นะที่พ่อท่านให้มาเป็นของขวัญในวัน งานมหาปวารณาเอามาให้พวกเราฟัง จริงๆอ่ะมันขยายไปได้เยอะกว่านี้อีกเยอะเลย นะแต่คิดว่า ไปคิดเอาเองบ้าง <laughs> ไปคิดต่อเอง นะก็ จะทำให้พวกเราได้วิปัสสนา นะได้วิปัสสนาได้พิจารณาเองด้วย นะอย่าเอาแต่ฟัง อย่าเอาแต่ฟัง เอาไปใช้เอาไปประพฤติปฏิบัติ แล้วยิ่งเรามีภาษาแล้วปฏิบัติด้วยตัวเองเนี่ย มันจะเห็นผลด้วยตัวเอง ฟังเนี่ยจริงๆมันเข้าไม่ถึงผลหรอก มันเพียงแต่บางทีพอจะรู้ๆพอจะเข้าใจ แต่มันไม่ซาบซึ้งนะมันไม่ ถึงจิตวิญญาณ พระพุทธเจ้าบอกว่าถือศีลก็ต้องให้ถึงจิต ต้องถึงพร้อมด้วยศีลอะไรเงี้ยหมายถึงต้องถึงจิต เพราะจะถือศีลจะตั้งตบะ จะมาบำเพ็ญเพียรต่างๆ ต้องให้ถึงจิตเลย นะอ้าววันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะ